ที่ฟอกฟันขาวของ DR.C นะคะนี้อยากลองมานานแล้วนะเขาบอกว่ามันทำให้ฟันขาวขึ้นได้ภายใน 7 วันนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเลย วันนี้เป็นวันแรก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ แต่ขอลองอันนี้ก่อน นี่เขาจะมาเป็นตัวน้ำยา เป็นหลอด แล้วก็มีเป็นเหมือนตัวครอบฟันให้ด้วยนะคะ มิ้นอ่านวิธีใช้เขาบอกว่าให้บีบเซรั่มไปในนี้ แล้วเราก็เหมือนกัดมันไว้อะให้ตัวเซรั่มมันโดนฟัน แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะลองดู เสร็จแล้วนะคะ บีบไปเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้น วันที่ 2 ของการทดลองตัวนี้นะคะ บีบไว้แล้วเรียบร้อย วันนี้มาดึกเลยนะ ใส่เลยดีกว่า มา ต้องหาเหมือนเดิมแน่เลย วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ ของการทดสอบนะ มาแบบหน้าสดตอนดึกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสิวขึ้นนั่นเอง ใส่เลยดีกว่า ผ่านมา 7 วันแล้วนะคะ หลังจากที่ทดสอบ Teeth Whitening ของ DR.C ตัวนี้นะคะ วันนี้เลยมาอัปเดต คือมันขาวขึ้นจริงๆนะ แบบขาวขึ้นเลยอะ นี่ รู้สึกฟันมีแสงอ่ะ